โอเคนะครับก็สวัสดีกันได้เลยนะครับผมเนาะวันนี้จะมาถ่ายคลิปแบกศพ EP 2นะครับเนาะเฮ้ยผมไม่ได้เปลี่ยนตัวละครที่เราจะใช้นะครับใน EP 2 นี้ก็คือฟอร์ดนะครับ <laughs> มันก็เหมือน EP แรกกว่าวะ มันต้องข่าวอะไรด้วยเฮ้ย <laughs> ใจเย็นบอกแล้วอย่าไปเยอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมด้วยนะครับผมนะฝากติดตามน้องสองคนนี้ด้วยโอเค
พี่ตายพี่ตาย
กด
โหมดเปลี่ยนโหมด
เออว่ะ <laughs> กด มา EP 2ก็จะเหมือน EP แรกแหละ <laughs> เหมือน EP แรกแหละเนาะถ้าใครชอบไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเนาะ ก็โอเคมาทีมงานแบกศพเราประจำที่ที่เดิมEP 2ครับ EP 2โอเคนั่นแหละเราก็จะต่อยไปทางนั้น นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เราจะรับแบกศพ <laughs> มันหัวเราะอะไรเลย บอกแล้วอย่าไปเยอะ <laughs> สวัสดีรับ แบกครับ รับแบกครับ <laughs> รับแบกครับ <laughs> ดูดิเขาจะรับแบกหรือเปล่าแบกอะไปแบกที่ห้องอะนะไปแบกที่ ห้องเธอ นั่นนะไปแบกที่ห้องเธอวันหนาวันหนา <laughs> ไปแบกที่ห้องเธอ ดูดิเขาจะตอบว่าอะไรหรือเปล่าเขาจะตอบเราหรือเปล่านะครับ ต้องตอบอะไรแล้วจุดเนี้ย อ้าว ยอมครับนั่ง นั่ง <laughs> เอ้ยนั่งเว้ยนั่งเว้ยออมนั่งดิออมนั่งดิ แบกศพมาสั่งอ่ะเอาจะอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
นอน
แป๊บนึงแป๊บนึง
นอนได้เว้ย <laughs> ทีมแบกศพมาปั่นอย่างนี้เหรอ <laughs> สั่งอะไรทั้งหมดเว้ยเป็นไงอ่ะทีมงานเรามันคุณภาพอยู่แล้ว เอ็งจะเอาอะไรต่อ
เบิดคำสิเว้า
หมดคำสีเบามันเนาะอ้าวลุกอ่ะลุกลุก <laughs> ก็ลุกอ่ะต่อแถวเลยนะไอออมไปไหนไม่รู้เราสองคนก่อนเดี๋ยว ต่อแถวต่อแถวต่อแถว น่า ขึ้นมาตัวขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมา <laughs> ขึ้นมานอนนะ เฮ้ยบอกให้ขึ้นไม่ใช่นั่งขึ้นขึ้นขึ้นมานอนขึ้น มานอน ขึ้นมานอน ขึ้นมานอนบนหัวเพื่อน <laughs> โคตรซื่อเลยได้กินได้ยินเขาว่านอนเนี่ยเขานอนเลยโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นคนอื่นกันต่อเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคไป โอเคเรามาในเกมที่2นะครับผมก็พาไก่ตัวนึงมาด้วยนะครับเขาไม่มีชุดเนาะเราก็เอามาเถอะ <laughs> มาเรามาประจำที่กันดีกว่า ปึ๊บโอเคโอเค อ่ะเราจะทำอะไรกัน <laughs> นั่นแหละเราจะทำอะไรกันต่อรับแบกศพครับเราต้องแบบรับแบกศพผมว่าผมจะแบกศพไอ้คนที่ถือคาตานะข้างล่างที่ฟันไปฟันมาเนี่ย <laughs> รับแบกศพครับ <laughs> รับแบกศพครับ นี่ไงศพมาแล้วเนี่ยศพอยู่ทางขวาแล้วเนี่ย เอ้ยทุกคนหันขวาขวาหัน พี่ว่าถ้าชักขึ้นมานี่พี่ว่าหลังเราหักแน่เอาคนอื่นดีกว่ามันอ้วนไง <laughs> ชักจะมันอ้วนจะมันอ้วนไม่ต้องขึ้นชักไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวหลังหักกันหมด <laughs> เดี๋ยวหลังหัก <laughs> เฮ้ยเราจะเอาไงดี เฮ้ยแล้วทีมแบกศพเราไปมุมเขาแล้ววะไปมุมเขาอะนี่มุมคนนี้มา นี่แบกเราได้นะงอ แบกที่ห้องนะแบกใน ห้องนะ <laughs> แบกในห้องนะนอ แบกในห้องนะวนน่ะ ชักรับแบกศพครับ รับแบกศพครับศพอ้วนๆนี่อย่างชอบเลยครับ <laughs> ศพอ้วนๆนี่ชอบ
เอ้ยเราจะแยกแบงคนอื่น
อะไรครับ ไม่ จะแบกศพจะแบกศพ <laughs> เฮ้ยชักจะแบกศพชัก จะแบกศพ
คนอื่น
ชักไม่จะแบกชักเอ้ยทุกคนแบกชัก <laughs> แล้วเขาอาจจะตัวอ้วนหน่อยนะเราแบกได้อยู่พี่ว่าทีมงานเราก็โอเค
โอ้โห
มาไม่เราแบกได้ดีๆชัก เร็วๆอ้วนๆอย่างชักอ่ะนอน
ก็นอนอยู่ในเห็นยัง
ไม่นอนไม่นอน ชักยังไม่นอนชักไปตรงกลางๆแล้วชักก็กดนอนชักกดนอนชัก
อ๋อก็นอนอยู่เนี่ย
ไม่นอนชักยังไม่นอนชักลงแล้วก็ขึ้นมาใหม่ชัก ลงแล้วก็ชึกขึ้นมาใหม่ฮัลโหล อ้วนเร็วอ้วน ทำงานทำหน้าที่หน่อยอ้วน <laughs> แล้วกระโดดขึ้นมานั่นแหละ นอนได้เปล่า นอนได้ไหม นอนไม่ได้เหรอ
นอนได้
บอกแล้วอ้วนเกินนอนไม่ได้
นอนได้
ไหนมันยังไม่นอนเลยเนี่ยยังไม่เห็นนอนเลย จริงๆนะทุกคนเห็นนะ ยังไม่แบบว่ายังไม่นอนเลยเห็นนะ เนี่ยอ้าวแล้วคนนั้นเขาขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปปั่นคนอื่นต่อดีกว่านี่คนนี้ อ้าวแฟนพี่น้องแฟนพี่คนนี้ทำทะนุถนอมหน่อยเราจะแบกเขา <laughs> เราทะนุถนอมเขาหน่อยเฮ้ยชอบอะผู้หญิงใส่ต่อยเงี้ยชอบ แต่ชักน่าจะใส่ไม่ได้
ชอบเราเหรอ
อะไร ไปอยู่นู่นไป <laughs> คนเขาอยู่เขาปั่นอยู่ตรงนี้ตรงนู้นยังพูดได้อีกอะดูดิคนเราอะ <laughs> เฮ้ยแต่เขาไม่คุยกับเราอะเอ้าอย่าวิ่งหนีสิเธอ อย่าวิ่งหนีดิเธอจ๋า เธอ เธอให้เราแบกตัวดีๆเธอ เธอทำไมเธอไม่ให้เราแบกกับเธอ โอ้เราไม่รู้จะปั่นใครเลยอะเธอตอนเนี้ย เอ้า เธอให้เราปั่นดิเธอ จุกกูไหล รับแบกนะ รับแบกนะเพื่อเราเป็นทีมงานที่ว่ารับแบกเขาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เหมือนมันชักมันจะหนีเราไปนู่นเลยวะ <laughs> อะไรก็บอกว่าแบกเองเหรอเมื่อกี้ <laughs> มีคนติดตามด้วยอ่ะตอนนี้ <laughs> โอเคเลสลอสเหรอแล้วเราขับ โอเคผมว่ามันปั่นไว้สนุกกันแหละผมว่ากระแสแบกศพผมว่าน่าจะค่อยๆหมดไปเนาะคลิปนี้น่าจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเนาะ
แก เราแย่งคนอื่น
ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ผมและทีมงานไปก่อนนะครับโอเคครับ
เราแย่งคนอื่นอยู่
ชาร์กอ้วน